สมองเสื่อมกับอัลไซเมอร์แตกต่างกันยังไงคะคุณหมอสมัคร
ครับสมองเสื่อมกับอัลไซเมอร์นะครับสมองเสื่อมเนี่ยความรุนแรงจะน้อยกว่าอัลไซเมอร์นะครับแล้วก็สมองเสื่อมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้สูญเสียเรื่องของฟังก์ชันการทำงานนะครับอาจจะมีแค่เรื่องของขี้หลงขี้ลืมนะครับมีเรื่องของภาวะ brain fog หรือว่านึกไม่ได้แล้วว่าตัวเองจะพูดอะไรนะครับเป็นแค่ระยะสั้นๆหรือชั่วคราวนะครับแตกต่างจากกลุ่มที่เป็นอัลไซเมอร์ซึ่งเราจะเป็นรุนแรงกว่านะครับแล้วก็สูญเสียเรื่องของฟังก์ชันโดยเฉพาะในเรื่องของกิจวัตรประจำวันนะครับเช่นแปรงฟันนะครับรับประทานอาหารหรือว่าการทำธุระส่วนตัวอันนี้สูญเสียไปในกลุ่มที่เป็นอัลไซเมอร์
สำหรับคนที่เป็นสมองเสื่อมสามารถจะฟื้นฟูสมองกลับมาได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ครับทั้งสองภาวะเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้สมองเนี่ยเสื่อมมากกว่าเดิมนะครับหรือว่าภาวะสมองถดถอยนั่นเองนะครับโดยการดูแลตั้งแต่เรื่องของอาหารการกินนะครับพฤติกรรมแต่ละวันวิถีชีวิตนะครับรวมถึงสำคัญเลยเนี่ยคือการฝึกสมองในทุกๆวัน
ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีอาการเริ่มต้นควรทำยังไงดีคะ
เริ่มต้นนะครับหมอแนะนำว่าคอยสังเกตอาการตนเองหรือว่าคนในบ้านนะครับว่าเริ่มขี้หลงขี้ลืมเริ่มทำกิจวัตรประจำวันตัวเองไม่ได้แล้วนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสัญญาณบ่งบอกหนึ่งเรื่องของภาวะสมองเสื่อมแนะนำเข้ามาตรวจที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็วางแผนรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ